สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิดทุกคนเด้อ บัดนี้เฮากะมาลงวัดพี่น้อง หลังจากที่เฮาห่อข้าวแล้วเรียบร้อยเนาะ กะพาห่อข้าวลงมาวัดเนาะ มายายมาหยังอะไรพี่น้อง
ศิลวัฒน์ เฒ่าพ่อมาเนี่ย
สบายดีไหม
เจ้าบ่
กับผู้สาวเฒ่าไก่
เพิ่นว่านอนเฒ่าพ่อเอง
เป็นนำอันนี้เด้
ผู้พ่อผู้ตานะเนาะ ท่านศิลวัฒน์เนาะ หลายๆ ศิลวัฒน์ไปแล้วว่า อ้าว ผู้กระเป๋าปนาเราอะ มานำหลังเนาะ ยาก ครอบครัวเฮือนซานลงสีแน่ ยกเว้นตัวนี้ก็สีดอกเราอะ
บ่ มันเป็นแบบสะท้อนทางนี้ใครแน่
ผู้เฒ่าวักปีครับ เป็นเรามีลงสีนะ ที่เอาหำนะบ่เราอะเนาะ ขออนุญาตเนาะ การต่ออันนี้ฮะ บ่เกี่ยวกับเงินใส่บาตรนั่น จะได้เลียวเห็นนั่นเนาะ จักช่วงนี้ยังพูดได้หลายก็เป็น โอ้ย ครับ
กิกกี้
เอาอันน่ะ กับพ่อเนาะ อันเอาอุโป บางคนก็สิเข้าใจผิดว่าอุโปหน่วยใหญ่เท่าใดเด้ บอกว่า
ตอนนี้นั่งทางหน้าเนาะพี่น้อง พู้นแหละ บัดกินข้าวแล้วสิเห็นเพิ่น
เป็นแบบไหนเด้เนาะ เป็นเทศไป ไม้หัง ไม้หังปะ มันมีคุณค่าคือไม้ยูงอยู่ว่า เขาบอกว่า เทศไปเทศมา น้อยใหญ่ครอบครัว หรือว่า
สีหยัง
ส่วนบุคคล ทยอยทยอยต่อเด้อ ใส่บาตรอย่างหมดแล้ว แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆ อันนี้ยื่นมาเรื่อยๆ ภายนอกนะ ฮะ โอเค ครอบครัว ครอบครัวบ่รู้ส่วนตัว บอกเลย ฮะ บ่ได้เปลี่ยนนี่ บาทเขตเนาะ อันนี้ขออนุโมทนาเด้อ ทันบ่ทัน หรือว่าต่อยอดบ่ทัน ช่วงนี้ใส่บาตรแล้ว เหลือ 1,000 2,000 ก็ยินดีพี่น้องเนาะ ผู้ข้าผู้ว่าเนี่ยก็บ่ได้เอาไปใส่ดอกเนาะ พร้อมด้วยคณะ ทั้งคณะในบ้าน เอาเห็นเอาสร้างติดหนี้เพิ่นเนาะ นี่สร้างภายในบ้านนี่แหละ เอาละ
เตสัง อุปสโม สุโข สัพเพ สัตตา มารันติ จา มาริงสุ จา มาริสสามิ ตาเทวา
เสื้อเฒ่าหายเด้อนะ
นัตถิเม เอตสัง
ช่วงมื้อเช้านี่ตาย อีแม่
ทางหลัง
อ่ะ เป็นกาเป็นแนวว่าเพิ่นเข้าวันนี้หันหน้าหันตามาทางพีเนาะ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธคุณัง ธัมมคุณัง สังฆคุณัง พุทโธ เม นาโถ ธัมโม เม นาโถ สังโฆ เม นาโถ พุทธรัตนัง ธัมมรัตนัง ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ ปฏิปตัง อานาคัง อาวุสสามะ ปฏิปตัง อานาคัง อาวุสสามะ
ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิใส่บาตรแล้วนะพี่น้อง ผู้ใดอยู่ไกลเพิ่นก็ลุกใส่ก่อนเนาะ
เต ชีวิตัง ยาวะ นิพพา
นังสารนังคัจฉามิ สังฆังอนุวัฏนัง เตสีวิตังยาวานิพานังสารนังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังอนุวัฏนังเตสีวิตัง ยาวานิพานังสารนังคัจฉา มิ ทุติยัมปิธัมมังอนุวัฏนังเตสีวิตัง ยาวานิพานังสารนังคัจฉา มิทุติยัมปิสังฆังอนุวัฏนังเตสีวิตัง ยาวานิพานังสารนังคัจฉามิตาติยัมปิ พุทธังอนุวัฏนังเตสีวิตังยาวานิพานังสารนังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมัง อนุวัฏนังเตสีวิตังยาวานิพานังสารนังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆิตินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตสยมังคลานิเอตาปิพุทธาสยมังคลาสลาโนได้มาตรงปัจจัยใส่บาตรสาธุเด้อ ขอให้คุณทั้งโลกสมภารคุณพลาอานิสงส์ช่วยสร้างที่ควรดังเดิม บารมีช่วยเพิ่มให้ต่อยอดไปให้กุศลนำสู้ช่วยเติมช่วยเจ้า ให้ดูถิ่มความเฒ่าถอยลงมาเป็นนมในหูตากระซองแจ้งสมองน้อยเป็นขับมอง แม่นเฮ็ดหยังก็เอาความแต่ของสุขภาพสมบูรณ์เด้อพ่อไม่ออกเด้อ ให้อยู่ดีมีแห้งให้เข้มแข็งขึ้นยังหน่อยคันบ่ทันความเฒ่าจงใส่เก้าสู อายุยืนอยู่นานท่านเจ้าเฝ้ารักษาให้ได้เพิ่งบุญหลาลานรอดหนหา อายุยืนยาวนานชั่วดินหาฟ้าบ่มีแสงตาจางโลกาสิ่ง ให้ลูกหลานได้เพิ่งพามีบาได้เพิ่งเต้ายามเฒ่าได้เพิ่งอีก อันนี้แม่ออกเป็นญาติโยมเพิ่นได้มาตักบาตรหยาดน้ำ มีแต่หวังเท่านั้นให้ลูกได้เป็นตน
ถ่ายมันดิ ตอนนี้เนาะพี่น้องสาวเข่งก็ได้ใส่บาตรแล้วเรียบร้อยโอ้สาวรัศมี
ที่พนายพนาว่าให้เจ้าเห็นเฮือน ย่ามพ่อแม่เมื่อเรื่องให้พาตอบแทนคุณเด้อล่ะเด้อ เหตุบุญยามใดก็เหตุยามตอนบุญ
ก็มีบาตรอยู่ทางหลุมน้ำพี่น้องคันบ่มีบาตรอยู่ทางหลุมน้ำแห้งแบบ คนแห้งสีอีกันย่านกันอันปานี้คันทาวงกำลังมา <laughs> บ่เห็นนั่งหันแหละนั่งหันแหละ
ให้ดูแลยามนี้ เป็นยังแล้วได้ดู บวชให้พระเลี้ยงลูกพาน้ำนม ให้เจ้าภาพญาติโยมมุ่งห้องเอาเด้อครับยามพ่อแม่ยังมียาสุโยมาว่า
วันนี้นางสวยนะคะ
บัดนั้นพ่อบุญแล้วมีแต่เพียงผูกพังผู้ฟังคำเป็นหยาบคำแล้วให้ดีเขา
เตรียมกินข้าววัดแล้วนี่นะ
บ่ได้
ข้า
คือเท
อาโดยห้องอยู่พ่อแม่เจ้าเโต๊ะกานาวังล้านสี่นี่แหละเนาะ ประเมินได้อันนี้พี่น้อง ยังบ่ทันแม่นตัวจริงเนาะ ล้านหนึ่งในสายตัวแล้ว ชุดนี้ก็ล้านห้า <laughs> ก็บ่แม่นว่าล้านห้า มันต้องหาเงินพี่น้อง มันเลยลำบาก
อาสุสัทธาเน ทาปูตานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมา เอตานิ มะยัง ภันเต สะละกะปัตตานิ สะปะริวารานิ สะโกธามิ ทาปูตานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต สงฆ์ข้าน้อยทั้งหลาย ขอน้อม สาธุ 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 อนุโมทามิ สาธุ เอาพระเข้ากันไป ท่านก็ได้
ตอนนี้เฮาก็พากันมายายห่อข้าวแล้วทุกคน เบิ่งอันเด็กน้อยเพิ่นหาญาติอันเอาห่อข้าวเนาะ
ประโยชน์นี่ได้ใช้ได้สอย มาแล้วก็ต่อกันไปทำบุญออกพรรษาพี่น้อง
ชนกัน ชนกัน ถ้ากันจะว่ายังบ่มาอยู่
เห็นในหน้าผู้ตาเรา อันนั้นก็แพงแพง โตตามแพงรถสองต่อ
แม่นลูกอ่อน แม่นลูกอ่อน
โอ้ย มันเป็นที่ทางเขาเปิดเลย
เพิ่นก็สิ คันแก้ไปเด็กๆ บ่ญาติเนาะ เฮ็ดอันนั้นเด็กๆ ญาติ เซาเห็นแล้วบ่เนาะ เอาไว้ได้ให้เด็กน้อยญาตินะ ข่อยแหละสิญาติ
ของบ้านเฮาเนี่ย เมื่อไหร่จะคุยเสียงเด้อ
เฮาก็สิมาใส่ในถาดพ่อใหญ่เนี่ยเนาะพี่น้อง แต่ว่าถ้าแม่ถ้าป้ามาเนาะ บัดนี้มาแล้ว เตรียมญาติ เตรียมญาติห่อข้าว
ลำบากตามเรื่องเนาะ อันนี้แม่เจ้เฮาเห็นเนาะ การโมทนาแต่สถานีนี่ คนเดียวเฮาทั้งนั้น 20,000 กีบ นี่ต่อยอดเฮา ตาดน้อยเนาะ ผมบอกว่า เอ้ย บ่แม่นเขาเพื่อได้ถึงว่า เดี๋ยวเดียว ขอบใจหลายๆ เนาะ
ตอนนี้เด็กน้อยไปถ่าญาติเลยเนาะ ยังบ่ได้ใส่ ยังบ่ได้ปะซ้ำบุ
ต่อหามาสู่วัดสู่บ้าน
สุดๆ เลย
ต่อยอดเพื่อประโยชน์
ก็ได้หลายอีหลีผู้นี้
เพื่อกุศลของแม่ ให้ได้ใช้ได้สอย ได้อา ໃຈນີ້ແຫຼະ
ກະຊິເຮັດ ບໍ່ມີຮອດທຽນເນາະ โอ้ย
ต
อนนี้เพิ่นกำลังใส่เนาะทุกคน
ເດັ
ກນ້ອຍยังบ่เห็น คันเห็นก็คือแบบ เด้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว ป๊าด ธงกะวาวเนาะ ได้หลายแฮง ตอนนี้เพิ่นแกะเนาะ ห่อข้าวมีหยังเด้เนาะ ห่อข้าวอันนี้ค่ะ คือมีส่ำนี้
<laughs>
ตอนนี้ปานีเพิ่นกำลังไปเอาพาข้าวมา
กะเถิง 2 ล้านที่เพิ่นเสียเนาะ
กินข้าววัดเด้อพี่น้อง กับทีมงาน
ยายกันเด้อ พาข้าวเด้อ สามสี่คน สองคน สามคนก็พานี่แหละ จะไปเฮ็ดได้ อนาถาบิณฑิกหา อนาถบิณฑิก เข้าบ้าน อยู่ในชุดเข่านี่กะแม่นเด้อ ใส่บาตรแล้วมันเหลือ เพิ่นเลยตกใส่ชุดเข่าเนาะ อันนี้ บ่ได้พูดนะครับ อิติปิโส อันบ่เป็นเจ้าเพศนั่น
เทื่อใดค่ะบ่มี บ่พลาดห่อส้มนี่ได้กินตลอด จะเปลี่ยนถ้วย เขาให้เปลี่ยนถ้วยแล้วนะ
เอ้า มันเบิด
เป็นค่ะ เขาบ่กินนะคะ พวกไง
เจ้าจะกินทำไม
แบบเฮ้ย แม่นค่ะ กิโล มีแต่อาหารแบบบ้านๆ เฮาเนาะ
คอนดอก คอนดอก
ตอนนี้ว่าต้องแม่นกินหลาย
ๆ กินแบบยากจริงๆ เนาะ แซ่บ
ใหญ่มาก หน่อไม้ ເຫັນແລ້ວ. ໄມ້ໄຜ່ບໍ່?
ບົງ ໄມ້ບົງ.
เราขายปลานีหลายๆ หลายๆ ເອົາບໍ່? ກິນຄຳໃຫຍ່ໆ ຄຳໃຫຍ່ໆ ເຜັດນະ.
ຈອກເຂົາມີ ບ່ວງເຂົາມີທີ່ບໍ່?
ເອົາເບິດນະ.
ບໍ່ໄດ້ກຳລັງເຂົາໜີມາເບິດ.
ແກງກົບ ແກງກົບພີ່ນ້ອງ ຂົ້ວຈິຫຼໍ່ ຂົ້ວແມງທັບ.
ກິນແຕ່ຂອງບ້ານໆ.
ກິນເຂົ້າວັດແຊບກວ່າຢູ່ເຮືອນນີ້ ເຮືອນບາງທີກໍບໍ່ໄດ້ກິນຮອດເຂົ້າ.
ມັນຍາກຕອນນີ້
ກິນ
ໄມ່ອີ່ມ.
ກິນກັບສົ້ມຜັກ.
ຕອນໃຫຍ່ເລີຍ ອີ່ມເນາະ ອີ່ມເນາະ.
เบิดได้หมากหนึ่ง
ข้าวขาวก่อนได้ไม่ถึงดอนนะ แคมผัก
แม่เอาที่ลงตลาดมาโจมลงมากินเด้อ กินได้ค่ะ
ลำลาเนาะ
เทื่อใดเทื่อนั้นน้ำนะ
กินงัว
แปะแล้วเลยเหรอ
ตอนนี้เฮาก็พากันขึ้นเมือแล้วพี่น้อง พากันหิ้วกระบุงกระต่าเนาะ ไปย่างกิกกี้นำไกลๆ ผู้แล่น <laughs> ใส่บูท <laughs> ก็โอเคเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง ก็สบายดีเด้อ